จินตนาการภาพนี้สิ คุณเป็นข้าราชการหรือผู้สูงอายุที่กำลังรอคอยเงินเดือนหรือบำนาญเดือนตุลาคม 2568 อย่างใจจดใจจ่อ แต่แล้วมันจะเข้าบัญชีเมื่อไหร่กันล่ะ ในโลกที่เงินเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชีวิต ประจำวันความรู้เรื่องกำหนดการจ่ายเงินจากรัฐบาลสามารถสร้างความมั่นใจและลดความเครียดได้มากเลยทีเดียว วันนี้เรามาชี้แจงทุกอย่างให้กระจ่างชัดเจนตามข้อมูลล่าสุดจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังพร้อมกับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้คุณจัดการเงินได้อย่างฉลาดขึ้นและอย่าลืมว่าแต่ละจุดที่น่าสนใจนี้อาจมีมุมมองที่ แตกต่างกันออกไปอย่างที่คุณคาดไม่ถึง สำหรับข้าราชการและลูกจ้างประจำทั่วประเทศรวมถึงผู้ที่กำลังเจริญวัยและผู้ที่เกษียณแล้วรวมถึงทหารทุกคนกรุงเทพธุรกิจได้รวบรวมข้อมูลการจ่ายเงินเดือนล่าสุดสำหรับเดือนตุลาคม 2568 มาจากกรมบัญชีกลางอย่างละเอียดเพื่อให้ทุกคนวางแผนชีวิตทางการเงินได้อย่างมั่นใจรัฐบาลได้จัดเตรียมการจ่ายเงินให้ตรงตามกำหนดทั่วประเทศ โดยมีกำหนดวันจ่ายเงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 รวมถึงเงินเข้าค่าจ้างลูกจ้างเงินบำนาญข้าราชการและเงินทหารโดยทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้หมุนเงินได้ทันและสะดวกสบายที่สุด รัฐบาลได้แบ่งการจ่ายเงินเดือนข้าราชการในเดือนตุลาคม 2568 ออกเป็น2รอบเพื่อตอบสนองความต้องการของข้าราชการทุกคนให้ดีขึ้นลองนึกภาพง่ายๆสิแทนที่จะได้เงินก้อนใหญ่เพียงครั้งเดียวในเดือนคุณอาจเลือกแบ่งรับเป็น2ส่วนเพื่อจัดการค่าใช้จ่ายได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้นเหมือนกับการแบ่งงบประมาณสำหรับค่าสินค้าประจำเดือนและการออมเงินส่วนตัวนี่เป็นนโยบายที่เริ่มใช้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เพื่อเพิ่มความอิสระในการจัดการเงินให้กับข้าราชการและลูกจ้างประจำรอบที่ 1 การโอนเงินจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบที่ 2 การโอนเงินจะเกิดขึ้นในวันพุธที่ 28 ตุลาคม 2568 ส่วนข้าราชการและลูกจ้างที่สนใจเลือกรับเงินเดือนเป็น2รอบต่อเดือนในปี 2568 นี้จะต้องทำตามขั้นตอนง่ายๆดังนี้เพื่อให้มั่นใจว่าการตัดสินใจของคุณจะมีผลใช้บังคับได้อย่างถูกต้องนโยบายนี้เป็นไปตามความสมัครใจทั้งหมด ดังนั้นคุณจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะเข้าร่วมหรือไม่และนี่คือจุดที่น่าสนใจหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องรอถึงช่วงเวลาสำคัญในการแจ้งความประสงค์แต่จริงๆแล้วมันช่วยให้ระบบทำงานได้อย่างราบรื่นและยุติธรรมสำหรับทุกคน ช่วงเวลาที่สามารถยื่นเอกสารแสดงความประสงค์ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมถึง 15 ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นเอกสารไปที่ส่วนราชการที่คุณสังกัดอยู่ การแจ้งความประสงค์นี้จะเริ่มมีผลใช้บังคับสำหรับการรับเงินเดือนหรือค่าจ้างตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมของปีถัดไปหากคุณไม่เลือกเข้าร่วมคุณจะได้รับเงินเพียงรอบเดียวคือรอบที่ 2 ของเดือนนั้นๆเท่านั้นลองนึกถึงตัวอย่างง่ายๆสมมติคุณเป็นข้าราชการที่มักมีค่าใช้จ่ายสูงในช่วงต้นเดือนการเลือก2รอบอาจช่วยให้คุณมีเงินสำรองก่อนวันสำคัญสำคัญเช่นวันครอบครัวหรือการชำระบิลต่างๆแต่ถ้าคุณชอบจัดการเงินแบบก้อนใหญ่ก็ไม่เป็นไรระบบนี้ยืดหยุ่นพอที่จะรองรับทุกสไตล์ ตอนนี้มาดูเรื่องเงินบำนาญรายเดือนสำหรับผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการที่เกษียณแล้วกันครับกรมบัญชีกลางได้ประกาศกำหนดวันจ่ายเงินบำนาญสำหรับตุลาคม 2568 ไว้อย่างชัดเจนเพื่อให้ผู้สูงอายุทุกท่านวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างสบายใจโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินที่มาทีหลัง การจ่ายเงินบำนาญรายเดือนสำหรับตุลาคม 2568 จะโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 2568 สำหรับทหารกองประจำการที่กำลังรอเงินเดือนเดือนตุลาคม 2568 มาดูสถานะล่าสุดกันเราได้ตรวจสอบแล้ว และพบว่ากำหนดการนี้ถูกออกแบบเพื่อให้เหมาะสมกับวงจรการเงินของกองทัพ โดยเงินเดือนรอบเดือนกันยายน 2568 ได้ถูกโอนเข้าครั้งแล้ว และตอนนี้กำลังรอรอบเดือนตุลาคม เงินเดือนสำหรับรอบเดือนกันยายน 2568 ได้โอนเข้าบัญชีแล้วในวันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2568 สถานะการโอนสำหรับรอบเดือนตุลาคม 2568 ยังไม่ได้รับเงินเข้า กำหนดวันโอนสำหรับเดือนตุลาคม 2568 วันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว หลายคนอาจคิดว่าระบบนี้ยุติธรรมสมบูรณ์แบบ แต่จริงๆ แล้วบางคนอาจอภิปรายว่าการแบ่งจ่าย2รอบสำหรับข้าราชการบางกลุ่มเป็นสิทธิพิเศษที่ไม่เท่าเทียมกันสมมติว่าใครบางคนทำงานนอกภาครัฐและได้รับเงินเดือนเพียงครั้งเดียวต่อเดือนเขาจะรู้สึกอย่างไรกับนโยบายนี้ หรือว่าการเลือกวันที่โอนสำหรับทหารที่ช้ากว่าอาจส่งผลต่อการเงินของครอบครัวทหารในช่วงเทศกาลต่างๆ นี่เป็นมุมมองที่อาจสร้างความเห็นต่างได้ คุณคิดอย่างไร ระบบนี้ช่วยเหลือชีวิตจริงหรือเป็นแค่ความยุ่งยากที่ไม่จำเป็น แชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ได้เลยเราชื่นชอบการแลกเปลี่ยนมุมมองเพื่อเรียนรู้ร่วมกัน